สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการเบิ่งแล้วรวย456ค่ะพี่น้องค่ะมาพบมาบอกกันกับแอดในช่วงบ่ายค่ะของมื้อวันที่4ค่ะเดือนสิงหาคมนะคะปีพุทธศักราช2568นะคะพี่น้องค่ะมื้อนี้ค่ะแอดพาพี่น้องบรรเทาสุขุสุขคนนะคะมาติดตามรับชมรับฟังแนวทางนะคะจากคนนอนป่าฝันแม่นพ่อแม่พี่น้องคะมาแล้วเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องเด้อคนนอนป่าฝันแม่นแล้วกลับมาแล้วนะคะเนื่องจากว่า 3-4 งวดนั้นนะคะที่บ่ได้ลงคลิปเรา เอาโทรศัพท์ให้ลูกชายนะคะโทรศัพท์ลูกชายของคนนอนป่าฝันแม่นเราบ่มีเนาะเราก็เลยเอาโทรศัพท์ของเราเนี่ยให้ลูกชายไปใช้นะคะบัดนี้เรามีโทรศัพท์แล้วลูกสาวเราซื้อให้ว่าซั่นพ่อแม่พี่น้องคะเราก็เลยได้โทรมานะคะพี่น้องแนวทางก็ได้มาแล้วเนาะพี่น้องเนาะ3ตัว2ตัวอย่างละคู่อย่างละหางสำหรับบ่ายนี้แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะสิได้มาเป็นตัวใดพ่อแม่พี่น้องมาติดตามรับชมรับฟังคลิปนี้พร้อมๆกัน
คนนอนป่าฝันแม่นค่ะ
สวัสดีครับผมมันเดชมิงครับผม
ค่ะ
บังเอิญด้วย456ครับผมสวัสดีพี่น้องทุกผู้ทุกคนครับผม
ค่ะ
ครับ
โอ้ FC คนถามหา ค่ะ
ครับผม
ค่ะ
โอ้ยากแน่นะครับผม
ค่ะ
โทรศัพท์ผมจะซื้อใหม่นะครับ
อืมค่ะ จ้า
ครับผม ผู้ใดเฮ็ดไอ้คำนวณก็ถืออยู่มั้งครับผมเพราะคำนวณเข้า2-3งวดอยู่ครับ
โอ้ค่ะคำนวณเนาะค่ะเนาะ
ครับผม
ค่ะ
ครับ
อันมื้อนี้ก็เลยว่ามาถามมึงเล่าได้อันตัวใดไปเนาะซั่นนี่ค่ะ
ครับผมก็ฝัน ขึ้นวันพระนะครับขึ้นบ้าน
ค่ะ
ครับผม
อ๋อค่ะ
ก็มาฟังกันนี่ก่อนครับฟังคัมภีร์เล็กน้อยก่อนบ่ได้ฟังโดนเนาะ
ค่ะ
ครับผมเพิ่นเขียนบอกไว้แต่กึ่งพุทธกาลพุ่นเนาะ
ค่ะ
แต่ 2,500 ปีพุ่น เพิ่นว่าเมืองเหนือน้ำท่วมเมืองหลวงหลวมเพิ่นว่าย้ายเมืองเกยฟังเพิ่นว่า
ค่ะ
บ้านกะห่างโค่นถล่มเป็นผุย พายุหมุนจมลงเมืองปืนเพิ่นว่า โลกธาตุเกิดขึ้นแล้วในเมืองคนหลายแห่งเพิ่นว่า พอผู้มามอบให้เป็นหยังเจ้าจึงลืมความเห็นโทษอันมหันต์เพิ่นว่า
ค่ะ
ภัยวิบัติต่างๆที่เกิดขึ้นทั่วโลกหมาพวงเขาเสาออกดอกเขากลายพันธุ์เขาบ่มีล้านมีเหล่าหนึ่งเขาบ่หอมเพิ่นว่า เกิดภัยสงครามในประเทศต่างๆเพิ่นว่านะครับ
ค่ะ
มันจะเหลือแต่คนมีบุญเพิ่นว่า โลกซุมื้อโลกมันเดียวตายนะครับเจ็บหัวปวดท้องไปโรงพยาบาลมาทันตายกลางทางก็มีเพิ่นว่า
ค่ะ
เกิดในคัมภีร์เพิ่นเบิด <laughs> กันเบาไปยาวไปนะครับผม
ค่ะ
เบิดมือก็บ่จบหรอก
ค่ะ
ไหลมาแต่ฝุ่นนะครับแต่เมืองเหนือแต่เชียงหลอกเชียงใหม่เชียงรายเป็นหยังคือภัยวิบัติต่างๆนะครับ
ค่ะ
มันจะแผ่นดินจะลุกเป็นไฟเพิ่นว่านะ
ค่ะ
ครับผม ก็ฝันอันขึ้นว่านะครับผม
ค่ะ
146ครับผม
146ว่าติคะ
ครับผม
ค่ะ
ล่าง35ครับ
146ล่าง35ค่ะ
ครับผมแค่นี้แหละครับผมพอผู้ชายนะครับมาบอก
อืมค่ะ
งวดบางหันกับผู้ชายเนี่ยนะครับงวด50เมื่อวานเมื่อก่อนเนาะ
อันผู้เก่านี่บ่คะผู้เดียวกันนี่บ่คะ
แม่งครับผมเพิ่นว่าเป็น ต้นไม้อยู่หัน6ต้นมันล้มลงตายเบิดแต่มันเอาขึ้นเอา5ต้นนะ
โอ
ก็ได้
้
มันล้มลงเพิ่นว่าผมก็ว่า50 60ล่างก่อนครับผมว่า
ค่ะ
ก็ได้น้อยๆนะครับผม
เออโอ๊ยค่ะ
ครับเพิ่นมาบอกจังซี่นะ
ค่ะ
ปีหาวะผมก็ไปหาลอตเตอรี่เลยมัน50เบิดนะครับเหลือแต่60 ก็ได้ข้างล่างนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
ครับผมก็แค่นั้นนะครับฝันครับผม
เอออันเพิ่นว่าเพิ่นอันนี้เพิ่นมาบอกเป็นโตเลยแม่นบ่คะนี่
แม่นครับผม
อ๋อค่ะ ได้ค่ะ
146คนนั้นกับอัน35เพิ่นว่านะครับ
อืมค่ะ
ผู้ชายผู้เก่าเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
จ้ะได้เลยค่ะ
ครับผม
เอามื้อนี้สิไปทำบุญติคะ
ครับผม
เออโอ้ทุก ไอ้ตอนเข้าพรรษาตอนพู้นคือกันเนาะไปทุกปีนะคะ
แม่ครับไปทุกปีนะครับผม
อืม
พี่น้องมีโอกาสก็เฮ็ดก็ได้เฮ็ดนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับบาท2บาทก็ทานไปหรอกครับมันจะ พอเขาสะสมนะครับมันจะเหลือแต่คนมีบุญนะครับ
ค่ะ
ครับผม
อืมได้ค่ะ
ในคัมภีร์มันเขียนบอกอย่างสั้นนะ
ค่ะ
คนที่ได้หมิ่นเอามะเขือพายเรือน้ำเข้ามาเพิ่นว่าพระซุมื้อบวชพระ
ค่ะ
ผู้ดีผู้บ่ดีก็มีเนาะ
ค่ะ
พระบวชละเมิดพระพุทธเจ้าหลายจังว่ามัน เป็นไปเบิดนะครับบ้านเมืองมันบ่สงบ
อืม
แวงฝักแวงพายเมืองศรีนั่นกูศรีนี่แย่งชิงอำนาจกันเป็นใหญ่เพิ่นว่านะครับ
ค่ะ ค่ะ
ครับผมก็ถึงในคัมภีร์เพิ่นเบิดนะครับผม
แม่นอยู่ค่ะเนาะถูกที่เพิ่นเว้า
แม่นครับผม
ทุกคำเลยค่ะ
แม่นครับที่เกิดเหตุไฟต่างๆน้ำพัดเอาเฮือนเอาซ่านเนาะนั่งซื่อๆผ้าพากล้วยส้นเขาไปนี่ก็ยกฟ้าก็รู้เห็นบ่ได้เนาะ
แม่นค่ะ
ครับผม
อืม
มันจะเรียกภาคอีสานนี่ล่ะเหลือสามหมโพสีเพิ่นว่า
ค่ะ
อีกบ่กี่สิบปีโคราชเป็นดินทะเลแน่นอนเพิ่นว่านะครับ
อืม
ในคัมภีร์เพิ่นเขียนไว้จังซั่นเนาะก็มึงเหตุการณ์มาเรื่อยๆว่าจริงหรือเท็จนะ
ค่ะ
ครับผม
เออได้ค่ะได้ค่ะ
ครับเอาแค่นั้นนะครับก็ครับผม
จ้ะ ได้ค่ะขอบคุณหลายๆเด้อค่ะเด้อ
ครับผม
ค่ะสวัสดีนะคะ
ครับผมสวัสดีครับผม
ค่ะ
สรุปแนวทางท้ายคลิปนี้นะคะพ่อพี่น้องคะแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นนะคะ แนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นมื้อนี้ค่ะ146กับ35นะคะพี่น้องคะ146แล้วก็35นะคะพี่น้องคะแคปหน้าจอเด้อพี่น้องเด้อแคปหน้าจอนะคะ146แล้วก็35นำไปพิจารณานะคะพ่อพี่น้องมักชอบแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นอย่าลืมนะคะ เห็นแล้วนะคะหยิบจับซื้อหาสลากกินแบ่งรัฐบาลเอาไว้พร้อมในเด้อพี่น้องเด้อ146แล้วก็35นะคะพี่น้องคะ พี่น้องคะก็มีประมาณนี้นะคะสำหรับแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะโอ้ FC ถามหาอย่างมากมายเลยนะคะ FC ถามหาคนนอนป่าฝันแม่น เราของก็สิได้โทรศัพท์นะคะเนื่องจากว่าโทรศัพท์เครื่องเก่าของเรานะคะ เราเอาให้ลูกชายเราไปใส่เนาะโทรศัพท์ลูกชายเรามันบ่มีนะคะโทรศัพท์ลูกชายของ ลูกชายเราเนี่ยมันห่าง เราก็เลยให้ลูกชายเราไปใส่แต่ว่ามื้อนี้เราได้โทรศัพท์ใหม่แล้วลูกสาวเราซื้อให้นะคะเราก็เลยโทรมาหาเบิ่งแล้วรวยนี่ล่ะเราก็ เป็นห่วง FC เนาะอยากให้ FC มีโชคนำ ตอนที่เราบ่ได้ลงแนวทางนะคะ แนวทางเราก็เข้ามาโดยตลอดแล้วก็ตามที่เราเว้าสู่ฟังนะคะไปพี่น้องคะมื้อนี้เราก็ไปทำบุญเนาะพี่น้องเนาะแอดโทรหาเราประมาณช่วง7 โมงนะคะแล้วก็กำลังเตรียมตัว สิพากันไปทำบุญกับครอบครัวเรานะคะพ่อพี่น้องคะเอามื้อนี้นะคะจังใดก็ให้พ่อพี่น้องนำไปพิจารณาเบิ่งค่ะสำหรับแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นนะคะพ่อแม่พี่น้องคะ ขอขอบคุณพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาสุขุสุขคนนะคะสำหรับการรับชมรับฟังนะคะขอขอบคุณสำหรับข้อมูลในคลิปนี้นะคะขอบคุณแนวทางจากคนนอนป่าฝันแม่นค่ะสำหรับพ่อแม่พี่น้องท่านใดที่เขามาเห็นคลิปนี้เป็นเทื่อแรกค่ะพี่น้องคะถ้าไม่อยากสิพลาด กับแนวทางเด็ดๆแบบนี้นะคะพี่น้องคะเขามาแล้วก็อย่าลืมนะคะฝากกด ติดตามค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนทั้งหมดนะคะเพื่อที่จะได้บ่พลาดทุกคลิปทุกข่าวสารแนวทางจากทางรายการนะคะพ่อแม่พี่น้องคะโอ้ยมื้อนี้จะเป็นฮ้อนเด้อค่ะพี่น้อง ฮ้อนแดดแห้งแห้งพ่อแม่พี่น้องบ้านพ่อแม่พี่น้องเป็นคือกันบ่ฮ้อนอีหลีอีหลอพ่อแม่พี่น้องฮ้อนแห้ง เปิดพัดลมก็บ่ได้คือเก่าแล้วพี่น้องกระดาษมันสิปลิวเนาะอดเอาหั่นละพ่อแม่พี่น้องเอามื้อนี้นะคะก็สิมีแนวทางหลายอาจารย์อยู่เด้อพี่น้องที่อาจจะต้องติดตามให้พ่อพี่น้องนะคะแล้วก็มื้อนี้ก็มีตำราพร้อมสำหรับพ่อพี่น้องท่านใดนะคะที่อยาก เบิ่งแนวทางของเบิ่งแล้วรวยที่เบิ่งแล้วรวยหามานะคะสำหรับตำราเนาะให้พ่อพี่น้องเข้าไปกดติดตามไว้ในช่องเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพ่อพี่น้องคะเบิ่งแล้วรวย456นี่สิมีเฉพาะรัฐบาลไทยเนาะเบิ่งแล้วรวย channel สิเป็นตำรานะคะพ่อพี่น้องคะ บ่อยากให้พ่อพี่น้องพลาดนะคะเข้าไปกดติดตามไว้ทั้งสองเลยนะคะเบิ่งแล้วรวย456กับเบิ่งแล้วรวย channel นะคะพ่อพี่น้องคะเอาคลิปนี้นะคะสำหรับแนวทางของคนนอนป่าฝันแม่นทั้งเบิดทั้งมวลมื้อนี้นะคะมีเพียงซ้ำนี้เด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องคะแอดก็จะได้ขอตัวลาพ่อแม่พี่น้องบรรเทาสุขสุขคนไปก่อนนะคะเอาไว้พอกันใหม่กับแอดในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้ สวัสดี